รายงานพิเศษในช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสตูลค่ะเพราะว่าสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสตูลได้มีการจัดอบรมโครงการส่งเสริมพัฒนาทักษะฝีมืออาชีพแรงงานสร้างงานสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวหลักสูตรซึ่งเป็นหลักสูตรของบาริสต้ามืออาชีพค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยอาชีพบาริสต้านี่ขาดแคลนนะครับ หมายถึงว่าปัจจุบันเนี่ยบาริสต้าเป็นอาชีพอิสระที่ถ้ามีความรู้เนี่ย ผมบอกเลยว่าสามารถ สร้างรายได้ให้ตัวเองได้เวลาเราเดินทางท่องเที่ยว นะครับ เราสังเกตไหมว่า สิ่งหนึ่งที่เราจะเจอเยอะมากเลยคือร้านกาแฟ ไม่ว่าจะในปั๊มน้ำมันหรือตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าร้านกาแฟที่อยู่ข้างทางเนี่ยร้านเล็กร้านใหญ่เนี่ยนะครับหลายๆ ครั้งจากประสบการณ์ที่ผมเป็นวิทยากรอบรมในเรื่องบาริสต้ามืออาชีพเนี่ยนะครับ ผมจะเจอ ร้านกาแฟที่ยังไม่เข้าใจการชงกาแฟเนี่ยเยอะ นะครับ แล้วก็เราจะเจอปัญหาว่าเราเคยไปร้านกาแฟร้านเดิมเนี่ยแต่รสชาติกาแฟแต่ละวันนั้นไม่เหมือนกัน นะครับ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นทั้งที่เขาใช้กาแฟตัวเดิมใช้เครื่องตัวเดิมเมล็ดเหมือนเดิม คนชงคนเดิม นั่นคือคนชงเนี่ยยังไม่เข้าใจว่ากาแฟที่สกัดที่ถูกต้องเนี่ยต้องเป็นยังไง มันก็เลยมีหลักสูตรของบาริสต้าขึ้นนะครับ
ซึ่งหลักสูตรนี้นะครับเป็นหลักสูตร บาริสต้ามืออาชีพนะครับ ซึ่งเราได้วิทยากรผู้มีความสามารถมาจากทางกรุงเทพนะครับ และอาจารย์ก็มีประสบการณ์มากโดยอาจารย์เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการ ฝึกตั้งแต่เรื่องของการรู้ในเรื่องของ basic นะครับพื้นฐานต่างๆ ในการใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ รวมทั้งการ รู้ประเภทชนิดของกาแฟนะครับ รวมทั้งเรื่องของสูตรต่างๆนะครับ โดยหลักสูตรนี้นะครับเรามีความต้องการในพื้นที่สูงมากนะครับ แล้วก็ที่เราฝึกมาเนี่ยรุ่นที่ครั้งนี้นะครับเป็นรุ่นที่2นะครับ ซึ่งก็มีผู้สนใจสมัครเข้ามาล้นทุกรุ่นนะครับ
รู้สึกว่าสนุกมากๆเลยนะคะที่ได้มาโรงเรียนคือเราได้รู้แบบขั้นตอนพื้นฐานในการทำกาแฟนะคะแบบการเรียกชื่ออุปกรณ์กาแฟหรืออะไรค่ะอาจารย์ก็พยายามแทรกเทคนิคให้เราได้เสมอนะคะสำหรับการเปิดร้านหรือว่า คนที่ชอบกาแฟเงี้ยค่ะก็ได้เข้าใจกาแฟมากขึ้นค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือเราได้มาเจอเพื่อนๆที่เรียนร่วมคลาสเดียวกันนะคะก็ดีมากๆเลยค่ะก็คิดว่าน่าจะนำไปเปิดร้านนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟอยู่แล้วนะคะแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยเปิดทำร้าน slow bar เปิดกาแฟ drip อยู่แล้วค่ะก็เลยมาเรียนเพิ่มในส่วนของเครื่อง machine นะคะซึ่งได้เข้าใจแล้วก็เข้าใจมากขึ้นสำหรับการเปิดร้านแล้วค่ะ